เฮ้ยเพื่อน วันนี้เราจะไปกินอะไรดีอะ กินพิซซ่า กินพิซซ่าไหม เออ ก็ถือว่าดีนะ ก็ดี ก็ดี เออ เสียงอะไรอะ แกตายแน่ อ้า ไม่นะเพื่อนฉัน ไปเร็ว วู้ ไปไหน โอ้ย เข็มโง่ ไป แกจะเป็นรายต่อไป รอก่อน ตายซะเถอะ ทีแม่ง ตี ตี อาก กระดูก กระจอกว่ะ ทหารโง่ ไอ้ทหารโง่เว้ย ตาแกและไอ้พวกลูกน้อง อยาก โอ้ย ตี โอ้ย เจ็บเหลือเกิน เจ็บมากเลย โอ้ กระดูกสันหลังจะหักแล้ว นั่นมันเข็มฉีดยานี่ ฉีด บังอาจมากที่มาฆ่า ที่ฆ่าเพื่อนฉันและฆ่าฉัน ฉันจะเอาปืนยิงแก เพราะว่าฉันมีมินิกัน เกม ฉันมีมินิกันยังไงล่ะ โอ้ย หยิบไม่ได้ เราได้หยิบปืนมินิกันยิงแก ไอ้คนชั่ว แกจะต้องโดนมินิกันฉัน มินอะไรนะ ไอ้ปืนโง่ๆ นั่นเหรอ ตายซะ เป็นไงล่ะ เละเป็นขี้ ฉันจะไม่ยอมตาย ยังไม่ตายอีกเหรอวะ ตายซะ นี่มัน เอาให้ตาย ว้า ตายเรียบร้อย ฉันมีมินิกันเว้ย ไอ้โง่ ฮ่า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 